สวัสดีครับ ครูพักลักจำ by PingPong นะครับผม วันนี้ก็จะมา พูดแล้วกันนะครับผมนะฮะ ก็ มาพูดแล้วก็แนะนำนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับ ตัวบอร์ด HT21 นี่นะครับ ตัวนี้เนาะตัว 3G นี่นะครับผม เพื่อนๆส่งมาบอกว่า จำได้ได้ดูกันครับ ปิดชื่อแล้วกันเนาะ HT21 ย้ายวอลลุ่มแล้วพังนะครับ โมแล้วพังอะไรอย่างนะฮะ ก็ มาดูกันนะครับผมได้ดูมาคร่าวๆแล้วแหละ แล้วก็น่าจะทราบเหตุผลเป็นอย่างดีนะครับ มา ดูอันดับแรกนะครับผม ดูสายวอลลุ่มก่อนนะครับ คลิปนี้น่าจะไม่ยาวมากนะฮะ ก็มาพูดนะครับผม สายวอลลุ่มนะครับ อันนี้คือเป็นสายวอลลุ่มที่ซื้อสำเร็จมานะครับผมก็สวยงามดีเนาะ นะฮะ นี่นะครับ สวยงามดีนะครับ ฝั่งนี้นะครับผม มาดูครับผม นี่นะครับ เห็นไหมฮะ เพื่อนๆย้ายวอลลุ่มมา บางขายังไม่ได้บัดกรีเลยครับ บัดกรีแล้วนะครับ แต่ว่ามันบัดกรีไม่ติดนะครับ เห็นไหมฮะ นะครับ เห็นไหมฮะ ขายาวๆนี่ไหมครับผม เนี่ยดูนะครับ ยังไม่มีแล้วบัดกรีอันนี้ตัวที่1เนาะ ตัวที่2ดูครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ สัญญาณมันไม่ถึงนะครับผม ยังไงยังไงเสียงมันก็ไม่ออกนะครับ สื่อออกเขาเสียงแบบแปลกๆนะครับผม เห็นไหมฮะ ตัวต่อไปครับ นี่เห็นไหมครับ บัดกรีไม่โอเคนะครับ ไม่รู้ว่าใช้ตะกั่วแล้วก็หัวแรงแบบไหนนะครับ เนาะ ตัวที่4ครับผม นี่ฮะ ก็ไม่ได้ประจานไม่ได้อะไรเนาะแต่ว่ามาแนะนำแล้วกันเนาะ นะครับ ก็แบบนี้คือเสียงไม่ออกแน่นอนนะเห็นไหมฮะ ยังบัดกรีไม่ติดตัวบอร์ดเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ main volume นะครับ นี่นะครับ ก็ เห็นไหมฮะ ลายวอลลุ่มลายตะกั่วนะครับผม ตะกั่วกับลายปริ้นนะครับ ยังไม่ติดกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็ ลายวงจรคาดนะครับ ตรงนี้ก็คาดนะครับผมนี่นะฮะ ตรงนี้ก็คาดเนาะเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าถึงหรือเปล่านะครับ โอเค มาดูที่ตัวบอร์ดกันนะครับ ข้างบนก็ดูไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่า ไม่น่าจะมีทอดอะไรเนาะก็มีตัว USB ก็ทอดไปนะครับผม น่าจะถอดแล้วน่าจะเอาไปขึ้นที่บอร์ดนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ต้องก็ได้นะมันมีจุดเสียบนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทอดนะครับ มาดูลายวงจรด้านล่างนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ จุดบัตรกรีต่างๆนะครับ ลายปริ้นตอนทอดนะฮะน่าจะหลุดไปแล้วนะครับผมทุกตัวเกือบทุกตัวแล้วครับผมคิดว่า นะครับ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดดูอีกทีนึงนะครับว่า ตรงไหนอะไรยังไงเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ใช้ทินเนอร์ขัดนะครับ เห็นไหมฮะ จุดบัตรกรีต่างๆนะครับผมเพื่อนๆทำมาไม่ดีนะครับ ก็ อันดับแรกเลยเนี่ยที่ผมจะพูดก็คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับการใช้หัวแรงเนาะ นะครับผมการใช้หัวแรงนะครับ น่าจะใช้หัวแรงที่ไม่ดีแล้วก็ ตะกั่วที่ไม่มีคุณภาพนะครับผมมันก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับ นะฮะ โอเคเข้าใจได้ครับผมเดี๋ยวก็ต้องแก้พักใหญ่ครับอันนี้ก็ ผมก็ไม่ได้ทำคลิปสอนนะครับผมเพราะว่าผมก็เคยทำไปแล้วนะครับว่าย้ายวอลลุ่มทำยังไงอะไรยังไงนะครับใช้อุปกรณ์อะไรบ้างหัวแรงแบบไหนตะกั่วแบบไหนนะครับแล้วก็บัตรกรียังไงนะครับ ก็สำหรับตัวนี้เดี๋ยวค่อยแก้อีกทีหนึ่งนะครับผมน่าจะต้องใช้เวลานะครับหรือไม่หมดทำความสะอาดไม่หมดแล้วก็ไล่เช็คลายวงจรทั้งใหม่ทั้งหมดนะครับ โอเคนะฮะ ก็คลิปนี้ ไม่ได้มาสอนไม่ได้มาบอกอะไรนะครับแต่ว่ามาแชร์นะครับผมว่าทำไมเปิดแล้วเสียงไม่ดังเปิดแล้วรู้สึกว่าเอ้ยพังหรือเปล่า นี่แหละครับผมพวกนี้มีปัญหานะครับ นะฮะเห็นไหมฮะ เดี๋ยวจะให้เห็นนี่ ชัดเจนนะครับ เมื่อกี้แบบนี้ไม่โอเคนะครับ ค่อยๆทำนะครับผมใจเย็นๆนะฮะแล้วก็ฝึกบ่อยๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับผมช่วงนี้ผมก็งานยุ่งมากๆเลยนะครับก็จะมีคลิปมาน้อยนิดนึงนะครับผมก็ไม่ได้ฟิกวันอยู่แล้วนะว่าผมจะลงวันไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับแต่ก็ไปติดตามในเพจ Facebook แล้วกันนะครับผมก็จะไป อัปเดตงานต่างๆนะครับผมในทางช่อง Facebook นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ด้วยนะครับหรือว่าใครอยากสนับสนุนนะครับผมก็มีปุ่ม Super Thanks นะครับผมกดให้กำลังใจกันได้ครับผมอยากอุดหนุนกันนะครับโอเคครับผมแล้วเจอครับสวัสดีครับบ๊ายบาย